วัสดีครับ พี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้พระบ้านมาฝากกันนะครับพระเหมาบ้านมานะครับ หลวงปู่โต๊ะครับ หลวงปู่โต๊ะ พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับ นิ้วมือสวยๆเลยครับ เป็นเส้นเลยครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่สวยๆเลยครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับ มีขีดปิ้นนะครับ ด้านหลังพระศกเป็นเม็ดเลยครับ ยันคมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ตัวหนังสือนูนนะครับนี่ธรรมชาติเลยนะครับ มีขีดปิ้นนะครับ ข้างหนึ่งเปิดอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ นี่ครับ 1,500 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆน้องครับ ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 ครับ โทรได้เลยครับ ใครชอบนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับ เป็นเนื้อผงเกสรนะครับนี่ครับ พระเหมาบ้านมานะครับ ผมเหมาบ้านมานะครับ เหมามาหลายองค์นะครับ ก็มีหลวงปู่โต๊ะปนมาด้วยครับนี่ครับ สวยครับองค์นี้ แบ่งปันกันไปใช้นะครับ สะสมครับ สวยๆเลยครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับโทรได้ตลอดนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อนๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างมากเลยครับครับ เนื้อผงเกสรนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับหลวงปู่โต๊ะนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ